หายไปเกือบเดือน โป๊ปเคลื่อนไหวไอจีโพสต์ภาพนี้ทำแฟนๆกรี๊ดสลบ เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็จะดูเป็นกระแสทุกเรื่อง แถมยังเป็นพระเอกที่มักจะทำห้างแตกอยู่บ่อยๆสำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ซึ่งละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปนั่นก็คือเรื่องร้อยเล่ห์มารยา ประกบคู่กับนางเอกขวัญใจเบลล่ารานีแคมเปญและหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของพี่โป๊ปอยู่นั้น จะรู้เลยว่าเจ้าตัวนั้นนานๆทีจะเข้ามาอัปเดตชีวิตส่วนตัวผ่านไอจีล่าสุดหลังจากที่หายไปรวมเดือน พี่โป๊ปได้เข้ามาโพสต์ภาพของตัวเอง ขณะอยู่ในฟิตเนสกำลังออกกำลังกาย พร้อมกับถ่ายภาพกล้ามปูมาอวดแฟนคลับด้วยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าที่ชอบทำหน้านิ่ง เพราะยิ้มแล้วหน้าบาน เอาเป็นว่าภาพนี้ก็จะทำให้แฟนคลับหายคิดถึง